ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลาย
ไปยังวะ ไปแล้ว อุ้ย โอ้ ยังอยู่กันแล้วนี่ โอ้ โอ้ เข้ามาเข้ามา โอ้ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย อ้าวอ้าวอ้าวใครมีอะไรก็ช่วย
พ่อหมอข้าอยากดูกับพ่อหมอมากกว่าจ้า
อ๋องั้นเข้ามาใกล้ๆให้ข้าช่วยอันใดหรือ
เวลานี้ข้าค้าขายลำบากนัก ต้นทุนหายกำไรหด จะทำอย่างไรดี
อืม ได้ข่าวว่าเพลานี้ ผู้ที่มาทำการค้าขายนั้น ล้วนหามีฝีมือไม่ การค้าจึงเป็นเช่นนี้แหละ แต่ข้า ก็จะช่วยพวกเจ้าไม่ได้หรอก แต่อาจให้เทพเทวดา ช่วยได้
งั้นทำอย่างไรหรือ
ดอกไม้ธูปเทียนอย่างละเก้า บูชาพระให้ครบเก้าวัน ก็อาจจะดีขึ้น อาจจะได้แก้วแหวนเงินทอง สัตว์สี่เท้าหรือสองเท้า
จริงหรือพ่อหมอ
จริงสิ
ของทิดด้วยยังไม่แน่เรื่องสัตว์ แต่พ่อหมออ่ำกำลังจะได้สัตว์สองเท้าในเร็วๆนี้แหละ แต่ค่อยๆมาทีละเท้านะจ๊ะ
จริงหรือหนึ่งหนู
ไม่พลาดดอกพ่อลุงหมอ พ่อลุงหมอเคยดูดวงตนเองบ้างหรือไม่เล่า
ป้า หมอก็ดูที่ไหนอยากดูดวงตนเองแล้วอืม
เพราะไม่เคยดูดวงตนเองนี่เองพ่อลุงหมอจะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้าโดยไม่รู้ตัว
อืม สนุกแน่
สนุกอันใดหรือพ่อกุมาร
ใครอยากดูเมียหึงสามีเล่นงานสามีแทบตายไหมเล่า
ก็เห็นออกจะบ่อยเพลาแม่หงพายเล่นงานท่านเจ้าเมืองไง
หัวหมู
แต่นี่เมียเพิ่งเดินไปตามไปดูกันเถอะเจ้าหมอดูดวงซวยรายนั้นจะโดนดีเสียแล้วไป
แม่คนนั้นน่ะ เข้ามานี่สิ ไหนส่งมือมาให้ข้าดูสิแม่คนสวย
แม่นแท้รู้ด้วยว่าข้าชื่อสวย
แม่คุณ เจ้ามีสามีแล้ว หรือว่ายังโสดจ๊ะ
มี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 ผัวแล้วจ้ะ
สวยเช่นนี้ ไม่น่ารีบมีผัวเร็วเลย
เท้าที่หนึ่งมาแล้ว
ไป ไป ไปดีข้า ข้าทำทองเมียเองไงเล่า
ระวังเท้าที่สองตามมาแล้ว
อีกเจ้าเข้าทรงอย่าลงเชื่อ เป็นเพียงเพื่อเครื่องมือคนทั้งหลายลวงชาวบ้านร้านถิ่นให้พอใจ มาเคารพนบไหว้เหมือนส่ง คุณ
มาอยู่นี่นี่เอง นางเด็กบ้า
โอ้ยมันเป็นเด็กอันใดมาบอกข้าจะได้สัตว์สองเท้า
ลุงก็ได้แล้วไงก็หนูเห็นดิหนูบอกแล้วลุงไม่เชื่อเอง
นี่ นางเด็กปากเสียพูดจาเพ้อเจ้อ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปกันเถอะ
กุมารทองจะไปยุ่งเรื่องเด็กของพ่อลูกเขาเล่า
แต่พ่อใจร้ายกระชากลูกไปเช่นนั้นได้อย่างไรหาใจดีเหมือนพ่อแผนของหนูไม่
เอ้ยกุมารทองเอ้ย
พวกเราไปไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่เลยนางตัวดี เดี๋ยวจะโดน เอ็งเป็นใครกัน แล้วมันที่นี่ได้ยังไง
หายตัวมาจ้ะ
พี่ชายเป็นผีหรือ
อันใดนะนางพอบ เจ้าว่าใครเป็นผี
พี่ชายหน้าตาคมคายคนนี้อย่างไรเล่าพ่อเขาเป็นผี
นี่เอ็งเป็นผีหรือเจ้าหนู
หนูเป็นกุมารทองจ้ะ
กุมารทอง งั้นก็ผีนะสิ
ไม่ใช่ผีหนูเป็นกุมารทองเชื่อหรือไม่เล่า
เฮ้ย กุ กุมารทองจริงด้วย
จ้ะหากกลัวก็รีบทำตามกติกา
กติกาใด
ใครเจอผีก็ต้องรีบวิ่งหนีประการเดียว
เออได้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  ข้าจะทำตามกติกา
เจ้าไม่หนีผีหรือ
หนีทำไม ข้าเห็นผีออกบ่อยไป
ขอถาม หนูเป็นคนหรือเป็นผีเหมือนพ่อกุมารจ๊ะ
หนูเป็นคนจ้าหนูเป็นลูกสาวแม่พร้อมกับพ่อ พ่อที่แม่บอกตายแล้ว
น่าสงสารแท้ แล้วเจ้าคนเมื่อกี้ไม่ใช่พ่อเจ้าหรอกหรือ
ขอเป็นพ่อเลี้ยงจ้า
แต่เมื่อกี้มาดูหมอ มันท่าทางมีความรักกับคนที่ชื่อ
ชื่อนางเย็นจ้ะแม่หงพาย
เออใช่นางเย็น มันมาดูหมอเรื่องความรักท่าทางจะมีความรักกับพ่อเลี้ยงของเจ้าเด็กคนนี้นะ
เช่นนั้นชายผู้นี้ก็ต้องเป็นคนเจ้าชู้แน่ๆ
พ่อสอนไม่ใช่ชายเจ้าชู้หรอก
นี่แม่หนูพ่อของเจ้าไม่เจ้าชู้แล้วจะเรียกว่าอย่างไรเล่า
พ่อสอนหารักแม่หนูไม่แต่เขารักกับนายเย็นต่างหากที่หนูพอใจนัก
หึ พอใจหรือ
เพราะเขาจะได้ไปจากแม่หนูยังไงเล่า
แม่หนูคนนี้คงไม่ชอบพ่อเลี้ยงนะ
ดูท่าทางมันดุนักนี่ รักแม่แต่หารักลูกไม่
ถูกต้องพ่อสอนรักแต่แม่ของหนู
รักผู้หญิงคนอื่นทั้งๆที่มีแม่ของเจ้าอยู่เนี่ยนะ
พี่ชายท่านมองได้ถึงชาติที่แล้วและชาติข้างหน้า ท่านบอกพวกเขาสิว่าเป็นเพราะอันใด
เป็นเพราะชะตากรรมแต่ชาติที่ผ่านมาจ้ะ ในสอนกำลังเย็นเคยมีชะตากรรมร่วมกันมา ชาตินี้จึงมาเจอเจอกัน เมื่อในสอนกลายเป็นสามีคนอื่นไปแล้ว นี่จึงเรียกว่ารักมีวิบากกรรมไงจ๊ะ จึงต้องมีคนขัดขวางอย่างที่นางมาดูหมอให้ช่วยนั่นไง
แล้วจะเป็นอย่างไรต่อกุมารทอง
นะโหหากอยากรู้ก็คอยดูกันต่อไป หากหนูบอกหมดก็หมดสนุกสิจ๊ะ
หนูเห็น
เห็นอะไร
ใด
อีกไม่นานจะมีเด็กจมน้ำ
ที่ไหน
แม่มันไปดูคนทรงเจ้าบ้านหมอคล้าย